ไม่มีโค้ชเล่นเลยวะ ใช้ฟาเบกัสมันก็มันจะดีนะแต่มันยังไม่สุดเลย ห้าโค้ชไม่ไม่เล่น คาเปโลก็โดน nerf มัน nerf ลูกโยนอะ ก็ไปใช้โยนครับยังฟังนะ มันเพิ่มการเลี้ยงบอลการ jumping เดี๋ยวลองกลับมาใช้โยฮันครับดูนะ ไม่ได้เล่นสไตล์ possession นาน ระบบเปลี่ยนใหม่ด้วยระบบอะ ระบบอะไรดีวะ มีปีกให้มันมีปีกนะ ไม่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  work ว่ะผมว่า เดี๋ยวตั้ง นำทางก่อน สี่สามหนึ่งสอง นำทางไปก่อน อิสโก้ ใจขึ้นมานิดหน่อย อีกคน เฮ้ยได้อยู่นะ หลายแผ่นสวยอยู่นะแผ่นเนี้ย เออเขาท่าว่ะ แต่จะต้องเปลี่ยนนะตรงนี้ จะตั้งเป็น เอ เอ็ม เอฟ โอเค เมสซี่ เมสซี่มากลาง อิสโก้ซอนซาร่าหรอ ไม่ซาร่ายืนกลางไม่ดีกว่าหรอ เออซาร่ายืนกลาง work กว่านะ ตรงนี้ เอาซาร่าเอาซอนมาเอ้า ซอนยืนไม่ได้นี่หว่า คิดว่ายืนได้นะ แล้วก็มี พี่จะบิ๊กเคอร์เลอร์ดีกว่า บิ๊กอินโด มันจะ work ป่ะเนี่ย เอากองหน้าก่อนแล้วกันนะ โอเคบิยากับบาติตูตา กลางก็ต้องเป็น อังเคิลแมนดิ อังเคิลแมนเฮ้ย บูเกตก็อังเคิลแมนเหมือนกันนะ เกมรับตัวไหนดีกว่าวะ ดูดูกัน โห บูเกตจะเกมรับดีนี่หว่า speed อาจจะน้อยนิดนะ เอามาดูแฟงรายการดิ เกมรับ โอ้เกมรับบูเกตดีกว่าวะ แต่เหมือนรายการจะเร็วกว่านิดหน่อยนะ ค่าพลังก็ใกล้ๆกันอยู่ แต่เอาแฟงรายการมันเล่นได้สองเท้าไง เอาบูเกตแล้วกัน นี่จะเป็น hole player ดีกว่า เฮ้ยไม่ได้ ต้องติดบิ๊กเคอร์เลอร์ไว้ เพื่อได้ช่องบิ๊กเคอร์เลอร์ เฮ้ยซิมอนเออมีซิมอนอยู่นี่ไง ซิมอนดีฝั่งนะ ใช่ไหมเอาลองบิ๊กเคอร์เลอร์ก่อน บาติตูต้า ซอน เอาซอนยิง เอส เอส ดีกว่านะ ตั้งซอนเป็น เอส เอส เลย เดี๋ยว ขึ้นสูงอันนี้ โอเคซอนมันปั้นได้สองเท้าไง อืมอืมบิยา ซบ ยิงฝั่งนี้มันจะ work กว่า เดี๋ยวสำรองต้องเปลี่ยนนะ รู้สึกว่าตรงนี้มันโบโบ้อะไรไม่รู้ เอ้ยได้อยู่ น่าจะไหวอยู่แล้ว ไงแผ่นใหม่แคปหน้าจอก่อน เดี๋ยวจะเอาแผ่นนี้ไปลงแรงนะ เดี๋ยวไปทดลองก่อนว่ามันจะ เล่นได้หรือเปล่า โอเค ทดลองดูเลย มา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 เอ้า ดอทหมุนนี่อ่ะ เจอดอทหมุนบ่อยเท่าวะ วันนี้เจอเยอะ มาชุดเรื่องไว้เหมือนเดิม โอ้ย ฟูโชว์ไทม์ว่ะ การสวยจ้า แล้วมึงไม่ปรับอะไรเลยโห อะไรเนี่ย เพชรในตม เจอเพชรในตมวะเฮ้ย มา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  ไม่ปรับอะไรหรอก บีย่า ลูอีสดัง มาถึงกูจะโดนโอ้โห เชี่ยโดนเพชรในตมยิง สัตว์เลย ประมาทไม่ได้ เชี่ยมัน สามนาทียิงกูเลย ไม่ใช่แหละมึงไม่ใช่แหละ นี่กูต้องมาแพ้ทีมอย่างนี้เลย สวย เขาส่องไอ้สัส เอาไม่อยู่อ่ะ โยนปะ เอ้บางบอลดีจริงๆ อิสโก้สวยเพื่อนเอ้าโหหลังนะ แม่เยส ถ้ามันดีจัด ไม่ล้ำหน้านะมึงโดน โล่งๆเลยเมื่อกี้ แต่มันก็ต้องล้ำแหละ โทนี่โทนี่ หลุดไปแล้ววีย่า อุ้ยแข็งว่ะ โอ้ย ฮาคิมิแข่งกันนี่ว่ะ ควาย โอ้โหกูในควาย ไอ้สวย เอาให้อยู่โทนี่ดำ ชิบหายแล้วโทนี่ โทนี่ โอ้โห จุดโทษไปเนี่ยออกนะ โห ดีนะตัดสินใจทัน เกือบโดนลูกที่สองว่ะ อือหือจะมาแพ้ทีมปัญญาอ่อน เจอทีมปัญญาอ่อนกดไอ้สัตว์ มาดิ มาดิ ทำช่องมาแล้ว เฮ้ย ไม่ทัน ขอก่อนสักลูก จะได้เล่นง่ายๆหน่อย โดนนำเฉยเลย เชี่ยนี่ เฮ้ย มาเยอะเลยเฮีย โอ้โห มึงเล่นดีจังวะ เฮ้ย โอ้โห ส่งให้มันอีก โดนไหม ใจเย็น ใจเย็น โยนดิ เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์อย่างเดียว เคลียร์อย่างเดียวไอ้สัตว์ มากูตั้งหลักได้แล้ว กูตั้งหลักได้แล้วไอ้สัตว์มา บาตีสเอาให้อยู่บาตีสโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นช่องเหรอวะ สวย ตั้งหลักกันใหม่ จ่ายไปไม่จับบอล เฮ้ย ปิงปิงโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งปิงเหรอสำคัญ เฮ้ย ลูกแรกของกู ลูกแรกของกู ลูกแรกของกูไอ้สัตว์กูไม่ปล่อยไปหรอกไอ้เหี้ย โดนกูมั้งไอ้เวร กดกูทั้งเกมเลยนะไอ้สัตว์ กูปลดล็อกได้แล้วมึงเจอกูทั้งเนี้ย ถึงหลังมึงเละ ปี๊ดปี๊ด เป่าเหอะเออ ถึงหลังมึงเละไอ้สัตว์ จับทางมึงได้หมดแล้วโอ้โหครองบอลหกสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงกันคนละครั้งเป็นประตู ยิงกันน้อยจัด ครองบอลนานนะไอ้เหี้ยเนี่ย ไปดิบอตี อิสโก้ไม่เร็ว ไม่เร็วต้องเล่นเหลี่ยม เฮ้ยกระตุกอีกอะไรวะ โทรศัพท์นั่งฮี่ เฮ้ยขับข่าวเอาไม่อยู่โดนไอ้สัตว์อีเออโอ้โห เกือบ ลูกที่สองกูเกือบ ไอ้เหี้ยโทรศัพท์แม่งเล่นไม่จบแม่งสักที แม่งกระตุกแม่งอยู่งั้นไอ้เวรอะไร เลือกใช้ iPhone เนี่ย อืม เอ้า โอ้มียะ โอ้โหนิดเดียว มึงพลาดเดี๋ยวมึงพลาดถ้าจะจ่ายบอลอย่างเงี้ย สวย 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 เฮ้ยล้ำหน้าไปเนี่ย อือหืออิสโก้ อิสโก้ เฮ้ย โอ้โห บรรลัยแล้วกู บรรลัยแล้ว บรรลัยแล้ว เอาเป้ซะด้วย เอาเป้ซะด้วย ดักดักทางมึงได้แล้วเอาเป้ ต้องเปลี่ยนตัววะ ตัวเราดีกว่ามันเยอะ ครึ่งล่างนี้มันอาจจะโดนเพิ่ม เมสซี่ต้องมา เมสซี่ต้องมา เนย์มาร์ ใครวะ อิเนียต้า ซาร่า เอสเอสไป เอาเป้ดิ ตั้งแท็กติกก่อน โอ้ไม่ได้ตั้งอะไรเลยนี่ว่า ว่าแล้วมันวิ่งกันแปลกๆ เป้ได้มาบ่อย บังไว้ แอคลิง เมสซี่ดิ แอคลิงอีกตัว เนต้าดิ โอเค รู้เรื่องทั้งเงี้ย หมดอะไรอยู่บนที่นอนกูวะ โอ้กระตุกจังเลย ไอ้เหี้ย ไม่ได้ช่องฟิตซะแล้วมั้งไอ้สัส สวยเพื่อน สวยเพื่อน สาดไว้ก่อนไอ้เหี้ย ไอ้กูได้ทางเงี้ย เห็นช่อง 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 โอ้ยซะมันรู้ อืม ไอ้เหี้ยยังอยู่อีก สวย แทง เมตร ช้าอะไร โอ้โห ผ่านไง ชิบหายแล้วกู เคลียร์ทิ้ง เอ้าไอ้เหี้ยมึงลีลาควยอะไรของมึง เอ้า มันร้อน มันร้อน เฮ้ยมันร้อน โอ้โห กับโดนไอ้สัตว์เลย แม่งกระตุกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ไม่หายสักที ก็โดนไอ้เหี้ยดีมันส่งกลับหลัง เฮ้ย โดนมงไหมเนี่ย อื้อหือ ประมาทไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งตึง ปาดไป สวย สวยดิ อื้อหือ ทีเดียวหลุดเลยเมื่อกี้ โยนแม่งไงเหี้ย โยนแม่งเลยเหี้ย แปะไป ฟังมันเล่นเออเออวะ ทำไมกูยิงมันไม่ได้วะ หนูมันเล่นกันโคตรเอออะ กูไม่รู้กระตุกหวยทั้งหน้ามั้ง อือหือทั้งปิงทั้งกระตุก ขออีกลูกหนึ่ง ขออีกลูกหนึ่งสวยเพื่อน สวยเพื่อนกูมาแล้ว กูมาแล้วเพื่อน เฮ้ยยังไม่หมด โอ้โห สู้ทีมมันช้าอ่อนไม่ได้ดู โอ้ตัวมันยังเออไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้โอ้โห ครองบอลไม่ได้เลย ไอ้ตัวมันยังเออ ไอ้เหี้ยเสมอเฉย โอ้กู โทรศัพท์มันก็เป็นเหี้ยอะไรกระตุกจังเลย